สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายแพทย์อธิเชษฐ์ แสวงเจริญหรือว่าหมอบอมนะครับ
ครับผมนายแพทย์ณัฐพล ลู่ชัยชนะหมอเดียครับ
พวกเราสองคนก็เป็นศัลยแพทย์ยูโรวิทยานะครับผม
ครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับก็จากชื่อนะครับก็พอจะรู้แล้วแหละว่าเราสองคนเนี่ยทำงานอยู่กับคนไข้ผู้ชายเป็นหลักนะครับ
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ครับหมอเดียเราก็พบว่าคนไข้ผู้ชายเหล่านี้เนี่ยมีความตระหนักในเรื่องปัญหาทางสุขภาพที่มากับอายุมากขึ้น
ครับ
นะครับเราก็จะพบว่าคนไข้ผู้ชายที่อายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ย มาพบแพทย์ด้วยอาการผิดปกติต่างๆเร็วขึ้นกว่าสมัยก่อน
ครับ
หมอเดียเคยเจออาการอะไรบ้างที่ผู้ชายสูงอายุมาพบบ้างครับ
ครับก็เป็นอาการในกลุ่มของภาวะโรคต่อมลูกหมากโตนะครับก็จะมีเรื่องของปัสสาวะลำบากปัสสาวะไม่สุดหรือปัสสาวะรู้สึกเบาลงอีกอาการหนึ่งที่มาได้บ่อยๆก็คือปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางวันและกลางคืนครับ
แสดงว่าคนไข้ที่มีอาการผิดปกติทางด้านการปัสสาวะเนี่ยก็มักจะมาเจอพวกเราเนาะ
ครับ
แล้วผมอยากรู้ว่าหมอเดียมีแนวทางในการตรวจคนไข้เหล่านี้ยังไงครับว่าคนนี้เขาจำเป็นต้องได้รับการรักษาหรือเปล่า
ครับหลักๆเราก็จะมีการซักประวัตินะครับก็ดูความรุนแรงของโรคครับว่าเป็นรุนแรงน้อยรุนแรงปานกลางหรือรุนแรงมากครับรวมถึงมีการตรวจร่างกายตรวจคลำทวารหนักเพื่อดูต่อมลูกหมากนะครับมีการเจาะเลือดคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากในคนไข้ผู้ชายที่อายุมากกว่า50ปีขึ้นไปครับ
ก็เป็นแนวทางที่เราจะคัดกรองคนไข้นะครับทีนี้แล้วเวลาคนไข้เนี่ย
ครับ
สมมติว่าได้ตรวจร่างกายแล้วทุกอย่างเนี่ยบอกว่าคนไข้คนนี้เป็นต่อมลูกหมากโต
ครับ อืม
คนไข้หลายๆคนก็จะเกิดคำถามว่าเอ้ยแล้วเราจะรักษาภาวะต่อมลูกหมากโตยังไง
ครับ
หมอเดียมีแนวทางรักษาคนไข้กลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการให้คำแนะนำในคนไข้ทุกคน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการใช้ยานะครับไม่ว่าจะเป็นยาต่อมลูกหมากเพื่อให้สามารถปัสสาวะได้คล่องขึ้นมากขึ้นสุดมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังมีการรักษาเรื่องการผ่าตัดไม่แน่ใจว่าของทางอาจารย์อธิเชษฐ์เรื่องการผ่าตัดมีการรักษาแนวทางยังไงบ้างนะครับ
ก็ณปัจจุบันนะครับการผ่าตัด ภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็ จะมีการรักษาที่เป็นมาตรฐานคือการคว้านต่อมลูกหมากด้วยขดลวดไฟฟ้านะครับซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ย บางส่วนเนี่ยถูกคว้านออกไปท่อปัสสาวะก็จะกว้างขึ้นทำให้คนไข้เนี่ยสามารถปัสสาวะได้ง่ายขึ้นแต่ในปัจจุบันก็ มีที่ใช้ลดลงกว่าสมัยก่อนนะครับก็จะมีข้อบ่งชี้ที่จำเป็นต้องทำเช่นปัสสาวะไม่ออกหลายๆครั้งมีการติดเชื้อมีปัสสาวะเป็นเลือดเป็นต้นนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายที่ช่วยรักษาโรคต่อมลูกหมากโตได้โดยที่คนไข้เนี่ยเจ็บตัวน้อยลงนะครับอย่างเช่นว่าการรักษาด้วยไอน้ำหมอเดียเคยได้ยินไหมครับ
ครับ อืม อ๋อเคยได้ยินอยู่ครับผม
ก็การรักษาต่อมลูกหมากด้วยไอน้ำเนี่ยก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่งเอาเข้ามาใช้นะครับโดยวิธีนี้เนี่ยเราก็จะใช้ไอน้ำที่มีความร้อนสูงนะครับยิงเข้าไปในเนื้อต่อมลูกหมากเพื่อให้เนื้อต่อมลูกหมากเนี่ยฝ่อลงนะครับซึ่งข้อดีก็คือคนไข้เนี่ยไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล
ครับ ครับ
นะครับการรักษาใช้เวลาค่อนข้างน้อยไม่เจ็บปวดมากเหมือนการคว้านด้วยขดลวดแบบดั้งเดิมคนไข้สามารถกลับบ้านได้เร็ว
อืม โอ้ฟังดูแล้วดีกว่าแบบวิธีเดิมเยอะเลย
นะครับแล้ว ก็ดีกว่าเยอะเลยแล้วก็มีข้อบ่งชี้ที่มากขึ้นในสมัยนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหมอเดียเนี่ยเจอคนไข้ต่อมลูกหมากโตที่
ครับ
อาการค่อนข้างเยอะก็สามารถแนะนำคนไข้ให้ได้รับการรักษาด้วยไอน้ำได้เช่นกันนะครับ
ครับ ครับครับดังนั้นถ้าผู้ชายคนไหนนะครับที่มีอาการภาวะของต่อมลูกหมากโตนะครับก็อย่าลืมรีบมารักษาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลรวมถึงมาคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากได้ที่โรงพยาบาลบางโพนะครับ
หรือว่าอยากซักถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตรวจรักษาก็สามารถทัก inbox มาได้ที่เพจ Facebook ของโรงพยาบาลบางโพนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนหมอเดียและหมอบอมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ